ช่วงนี้เราจะมาเกาะกระแสรถมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda ซึ่งคาดว่าจะมีการแนะนำเข้าสู่ตลาดอย่างเป็นทางการ ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็คือรุ่น Scoopy i โฉมใหม่ของปี 2017 ครับ Honda Scoopy i นั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 2009 หรือว่าปี 2552 ที่ผ่านมา และมีการปรับโฉมครั้งใหญ่นะครับในปี 2012 หรือว่าปี 2555 และครั้งนี้เป็นโฉมที่ 3 ของ Scoopy i ครับ ตลอดช่วงเวลากว่า 8 ปีที่ผ่านมาของ Scoopy i นั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลาย สะสมสูงสุดกว่า 1,800,000 คันนะครับนับเป็นมอเตอร์ไซค์ AT ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ของตลาดเมืองไทยในขณะนี้ จุดเด่นของมันก็คือความลงตัวเรื่องของดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องยนต์มีสมรรถนะเยี่ยม ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงถึง 53 กิโลเมตรต่อลิตร และในครั้งนี้จะมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ เป็นเครื่องยนต์ eSP 110 cc ที่มีความทันสมัยมากกว่าเครื่องยนต์เดิม อัตราเร่งและความประหยัดที่ดีเยี่ยมมากขึ้น หน้าตาของ Scoopy i ใหม่จะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ที่มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ
Scoopy I.